สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดูนานะ นาข้าวหยอดเราทำไมมีแต่หญ้าจังเลย
ตรงไหน
มันมีน้ำยัง จอดตรงนี้แหละ จุดแรก เขตมีน้ำไหม
ไม่
อ้าว มันฝนบ่ตกบ่ หรือกันเทมันขาดวะ หรือมันไม่มีน้ำวะ ขีบอีก ทำไมหญ้ามันเยอะอย่างนี้ อันนั้นตัดไปแล้วนะ อันนี้ไม่ได้ตัด เขตไปเบิ่งน้ำไหลบ่ ลงไป พาเด็กน้อยมาเบิ่งนา นาอันที่เรามาหว่านรอบสุดท้าย รอบที่ 3 นะ ต้องหาข้าวมาซ่อมอีก แปลงข้างเคียง โอ้ เจ้านี้ไม่มีหญ้า อันนี้ก็หว่านสองรอบเหมือนกัน หาข้าวมาซ่อม ปีนี้ทำนายากมากเลย หว่านบ่สมจังหวะจักเทื่อ ฮะ เจอหยัง
หูหนู ทางมันเล่น ดู
ไป
โอ้
ไปดูตรงนั้นก่อน วันนี้เราจะมาดูเห็ด เขาก็ปิดไว้อยู่ ทางมันเอาไว้ส่ำนี้แหละ มีน้ำหลายบ่ เบิ่งข้าวเฮา สิได้เกี่ยวบ่ รอแต่น้ำมาจะได้ใส่ปุ๋ยฉีดยา
เกี่ยว
เขาเอาเจาะเอาเจาะอยู่ ย่ำแยะ ฝนตกย่ำแยะ ข้าวหยอดเรา หญ้าท่วมเหรอ ตรงนี้ตัดเด้เนาะ ไปเบิ่งบ่ บ่ตัดว่า ว่าสิว่าไปเบิ่ง คุณผู้ชม <laughs> แปลงนี้บ่ได้ตัด สิได้เกี่ยวบ่ข้าวนี่ฮะ หญ้ามันคือหกแท้ อันนี้เบบีเรา 6 เดือน เข้า 6 เดือนกว่าๆ แล้ว อีก 2 เดือน 3 เดือนก็จะได้เจอกัน เป็นแฝดผู้หญิงนะคะ ท้องใหญ่บ่ ใหญ่บ่ ท้องใหญ่บ่ ท้องฉันใหญ่บ่ เธอ ท้องฉันใหญ่บ่
ใหญ่
ไป
ใหญ่ ใหญ่กว่าเฮาอยู่
ใหญ่กว่าเฮา ตอนนี้แฝดพี่ก็เป็นหนุ่มแล้วนะคะ จะเอาเมียแล้ว มาลุ้นแฝดน้องต่อ เล่นคอละ เมื่อย เมียบ้านปะเฮา นี่เด้อคุณพ่อ คุณพ่อไปเกี่ยวข้าวโพดกับเบิ่งนาเด้อนี่ มาเบิ่งให้แล้ว จ้า นี่ นาเป็นจั่งซี้แหละ ให้ลงไปข้างล่างบ่ไปดอก เมื่อย <laughs> เนาะ ถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้ว นี่คือนาของเฮา อันนี้ทางพุ้นงามดี ทางพุ้นก็งามได้ ติดทางหญ้าหลายค่ะ Let's go กลับบ้านกันค่ะ นี่หนาวบ่เนี่ย แบบแค่ขาดปะวะ ฝนตกอย่างแฮงคือบ่มีน้ำวะ นาพ่อใหญ่รองบ่มี นาพ่อใหญ่รองบ่มี นาเฮาบ่มี